สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ งดเฮ็ดอาหารกันจักมื้อหนึ่งนะคะ มาชม บรรยากาศคอนเสิร์ตนะคะ ที่ตะวันแดงมหาชน ณ พิษณุโลกนะคะมื้อนี้ หยิบคอนเสิร์ตของพี่เจเจตรินมาฝากค่ะพี่น้องเป็นบรรยากาศนะคะทั้ง เบื้องหน้าและก็เบื้องหลังเวทีนะคะเอามาฝากนะคะ แต่บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะบ่ได้เน้นพี่เจปานใดนะคะ สิเน้นเป็นทางแดนเซอร์เพิ่นหลายกว่านะคะ ครูหน่องครูหน่องนะคะ หลายๆคนน่าจะ รู้จักครูหน่องนะคะท่าเต้นเพิ่นเป็นตาออนซอนคักพี่น้อง นะคะอ่ะเดี๋ยวสิให้ไปชมบรรยากาศกันจ้า เป็นจั่งใดคะพี่น้องอาจารย์หน่องหรือว่าครูหน่องนะคะ ผู้สอนเต้นนะคะเพิ่นเต้นดีบ่คะพี่น้องเต้นดีบ่นะคะนี่สาวเหมียวก็อัด อ่าบรรยากาศหน้าเวทีมาฝากนะคะ เดี๋ยวสิให้ พี่น้องไปฟังนะคะ ผลงานเพลงที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ ของพี่เจเจตรินนะคะ ผู้ใดมักกะสามารถลองไปนำกันได้นะคะ พี่น้องคะเชิญรับฟังเลยค่ะ เป็นจั่งใดคะพี่น้องถูกใจบ่ค่ะ มีผู้ใดแอบมักแฟนเพิ่นบ่น้อนะคะ อยากให้รู้ว่าเหงาว่าซั่นเอ้าโทรหาเบิ่งนะคะ ถ้ามีคนที่คิดฮอดนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะของคอนเสิร์ตพี่เจเจตรินนะคะถ้าอ่าพี่น้องอยากให้สาวเหมียวเก็บบรรยากาศคอนเสิร์ตนะคะ ของไผที่อ่าตะวันแดงพิษณุโลกนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะบ่ว่าสิเป็นทางช่อง TikTok เหมียวอมิตานะคะ หรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจสาวเหมียวบาวบอยนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวสาวเหมียวสิเก็บบรรยากาศคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตนะคะ เอามาฝากกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวทายกับผู้น้องพร้อมดีใจคักพี่น้อง